ถ้าพี่มีนเป็นหมอคงมีคนเต็มคลินิก อันนั้นคืออะไรมาทำอะไร <laughs> ทำยังไงให้ฟันขาว คือเนี่ย ไม่รู้ว่าทุกคนเคยสังเกตไหมนะ ถ้าทุกคนสังเกตเวลาทุกคนเอาน้ำมายื่นให้กินหรือว่าเรากินน้ำตามงานอะเราอะจะกัดหลอดแบบเราจะกินน้ำแบบกัดหลอดแปลกมาก ถ้าเป็นคนอื่นอะเขาจะอมหลอดอย่างนี้แล้วก็ดูดเลยใช่ป่ะ แต่เราเวลาเราไม่เชื่อไปหาย้อนดูคลิปได้เลยนะ เราจะกินน้ำแบบกัดหลอดเงี้ย แล้วกลืนเลย เพราะว่าเราติดจากเวลากินกาแฟกินชา กินน้ำสีๆอ่ะ เราจะไม่ให้น้ำนั้นนะมันโดนฟันเราเลยเว้ย เราจะทำอย่างเงี้ย แล้วกลืนเลย ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะดูดอย่างเงี้ย แล้วก็อมนิดนึงแบบมันจะไหลมาโดนฟันเราใช่ป่ะ เออ เห็นไหมมีคนเคยเห็นเราจะกัดหลอดเงี้ย แล้วกิน เรากลัวฟันเหลืองเว้ย เราเลยทำอย่างนั้น เวลากินกาแฟ เราจะไม่กินกาแฟเลย ถ้ามาเป็นแก้วให้ดกอย่างเงี้ย เราจะไม่กินเลย เพราะว่าสีกาแฟมันติด มันติดจริงๆ ขนาดกาแฟหกใส่เสื้อเราอ่ะ มันยังซักออกยากเลยอ่ะ แล้วก็อะไรอีกอะ ไอชาเย็นชาไทยอะ อันนั้นอะ คือ รุนแรงมากเลยนะ มันทำให้ฟันเราเหลืองไวแบบไวมากอะ จริง อุ้มยกแก้วยัง อุ้มให้ยกแก้วยังไม่ยกเลยใช่ กลัวฟันเหลือง ชาไทยเนี่ยคืออันตรายที่สุดเลยนะกับกาแฟอะ อีกอย่างหนึ่งคือ ไปถามเพื่อนทุกคนได้เลยที่อยู่ในกองประกวดหรือว่าอุ้ม ชาลอตใครก็ตาม เราเป็นคนที่พกแปรงสีฟันตลอดเวลาไม่ว่าไปไหนทำอะไร พอกินข้าวเสร็จปุ๊บ เราแปรงฟันทันที ไปถามทุกคนได้เลย ว่าพอกินข้าวเสร็จอะแป๊บเดียวจะหา คอยดูได้เลยว่ามีนาจะเดินหายาสีฟันแล้วว่าอยู่ไหนแล้วเดินแปรง คือแปรงเลย เพราะเรารู้สึกว่า อาหารทุกอย่างที่เรากินนะมันมีสีของมัน มันไม่ได้เหลืองทันทีที่เรากินแต่มันสะสมไปทุกวันทุกวันทุกวันจนเหลือง กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่รวมเรื่องฟันเหลืองอะก็คือเราเป็นคนแบบกลัวมีกลิ่นปากนึกออกไหมเราเลยแปรงตลอด เพราะว่าเราทำงานกับคนเราคุยกับคน เราต้องใกล้ชิดกับคนอย่างเงี้ย ถ้าเราปากเหม็นอะ ต่อให้สวยแค่ไหนอะ มันจบนะ ทุกคนลุกไปแปรงฟัน จริงๆนะทุกใช้น้ำยาบ้วนปากไหมคะ เออ นี่เป็นคนไม่ใช้น้ำยาบ้วนปาก อืม ไม่ได้ใช้ เพราะอะไรวะ เออ รู้สึกว่าแปลก แต่เป็นคนแปรงฟันนานมาก แปรงฟันประมาณห้านาที อืม แปรงแบบละเอียดจริงๆอะ ไม่ใช่ คือแปรงฟันไม่ใช่สักแต่ว่าแปรงให้รู้ว่าพรวดพลาดพรวดพลาดอะ ลากผ่านไปแล้ว ดิฉันถือว่าแปรงแล้วไม่ใช่ อันนี้คือแปรงแบบ ค่อยๆแบบ คือต้องรู้ว่าซอกเนี้ย ละเอียดสะอาดแล้วจริงๆอะนึกออกปะการที่คึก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 ปรืดปราดอะไรอย่างเงี้ย ตามซอกต่างๆอะมันยังไม่ได้ออกอะทุกคน ท้องร้องใช่ค่ะทำเป็นลืมไปเขินอยู่ ท้องร้องเออท้องร้องจริง เฮ้ย ท้องร้อง คุณหมอคนนี้อยู่คลินิกไหนคะ <laughs> เออทุกคนต้องมีวินัยนะ เพราะว่าอะไร เราจัดฟันมามันเป็นเงินที่แพง แล้วแบบเสียเงินจำนวนมากไปแล้วอ่ะ จะให้สิ่งนั้นมันสูญเปล่าไปจริงๆหรอ มันก็เงินเรา